ติดต่อเป็นผู้สนับสนุนรายการ Baimai ROV Channel ได้ที่ Facebook Baimai ROV และนี่คือลิฟต์ใน Minecraft อ่ะ ทำไมมันเละเทะอย่างเงี้ย เอาละครับผมขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Baimai ROV Channel ของ Baimai ROV อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะผมก็จะมาเอ่อสอนการ ทำลิฟต์ใน Minecraft นะครับผมซึ่งลิฟต์นี้นี่ เรียกได้ว่าเออเป็นลิฟต์ที่ง่ายๆครับผม แต่ว่าใช้เวอร์ชันอะไรก็ได้ครับผม แต่ขอให้เป็น มีรถไฟแล้วกันนะครับ โอเคครับผมมาเริ่มทำกันเลยครับผม ก่อนที่จะทำมาดูวิธีการก่อนนะครับ ให้ถืออะไรก็ได้ ไม่จำเป็นอะไรครับ กดค้างไปครับ กดค้างเสร็จปั๊บเห็นข้างบนไหมครับ กดค้างไปเรื่อยๆครับผม อ่า มาเฉย ขึ้นมาแล้วครับผม ก็กระโดดปุ๊บไปอย่างนี้ครับผม แอบแค่นี้ก็เดินขึ้นตามสบายครับ ส่วนวิธีลงก็ วิธีลง วิธีลงยังไม่รู้ครับผม โอเค ถ้าใช้ในโหมด survival ใช่ไหม หรือว่าโหมดเอาชีวิตรอดนะนะครับ ก็จะเป็นเอ่อ นี่ครับผม วิธีลงก็ง่ายๆครับผม กระโดดไปครับ เพื่อโอ้เดีย โอเคครับผมมาดูวิธีทำกันครับผม โหมดไหนก็ทำได้ครับผม แต่ผมมาสอนผมก็ขอ เป็นครีเอทีฟแล้วกันนะครับ หรือโหมดโหมดโหมดบินได้นั่นเอง ง่ายๆครับผมเพียงคุณเคลียร์พื้นที่ให้มัน โล่งๆนะฮะ เคลียร์พื้นที่ผมเอาตรงนี้ก็ได้ฮะ ตรงนี้นะฮะ รู้ผมเอาละตรงนี้นะครับผมผมก็จะ เอ่อเคลียร์เคลียร์เอา เอาตรงนี้เลย แมะแมะเคลียร์หน่อยเคลียร์เคลียร์ก่อนเคลียร์เคลียร์เคลียร์โอเคครับผม ขั้นแรกครับผมให้ มองสามบล็อกนะฮะสามบล็อกเอามีพื้นที่สามบล็อกนะครับ ขั้นแรกครับผม วางหินครับผม วางนี้ครับผม วางนี้ นี่ก็ทุบไปเว็บ ก็ได้มา อย่างนี้แล้วก็วางรางไปครับผม เมื่อวางเสร็จปั๊บนะครับ ให้คุณครับผมชนรางครับอ่าก็จะได้มาอย่างนี้ครับผม โอเค ชนนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยว แล้วก็เว้นไปอีกช่องหนึ่งครับผม เว้นครับ เว้นช่องหนึ่งครับผม ทำอย่างนี้ครับผม เอ้ย ไม่ใช่เว้นช่องดิ เว้นสองช่องครับผม เว้นสองช่อง แล้วก็ ต่อมาสามบล็อกครับ วางนี่สามบล็อก สองบล็อก แล้วก็ทุบไปบล็อกหนึ่งครับผม แล้วก็หินวางหรือเอาอะไรวางก็ได้ครับผม แล้วก็เอารถไฟตั้งไว้อย่างนี้ เงี้ย แล้วก็บิน แล้วก็ชน เงี้ย มันก็จะได้มาอย่างนี้ครับผม สมมุติได้มาอย่างนี้แล้ว เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เอาแค่นี้ครับผมก็จะเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ครับผมแปะ แมะ แมะ แมะเสร็จปั๊บ ถึงสมมติชั้นสามของผมเป็นชั้นสุดท้ายแล้วผมก็จะ ไหนชนสิ ชนแล้วเป็นอย่างนี้นะครับผมผมก็จะ โอ้ยมันผิดนี่หว่าลบไป นี่ ผิดผิดผิดเมื่อกี้ผิด นี่นะครับผมแปะ แปะมานี่ นะครับผมชนชนนี่เอาชนไม่ไปไปไม่ไปไปไม่ไปโอเคผมไม่ได้มาอีกแล้วนะครับชั้นที่สามก็หรือชั้นสุดท้ายครับชั้นไหนก็ได้ที่เป็นชั้นสุดท้าย คุณต้องเอาหินวางหรือเอาอะไรวางก็ได้ครับผมเอาบล็อกวางครับผม เอาบล็อกวาง ให้เป็นอย่างนี้ ให้มีที่ยืนครับผม แค่นี้ก็ได้แล้วครับผม ไหนลอง test สิ อ่าขึ้นติ๊กติ๊กอ่าขึ้นกระโดดแป๊กได้แล้ว อุ้ยสบายมากลิฟต์เสร็จแล้ว ง่ายๆเลยครับผมลิฟต์นะฮะ ขอเวอร์ชันอะไรก็ได้ครับผมขอให้มีรถไฟก็พอนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าคุณชอบอย่าลืมนะครับกดเลยทำง่ายๆครับผมแค่ลิฟต์เอาไว้ใช้ใน Survival หรือ Creative หรืออะไรก็ได้ ใช้ได้หมดครับผม บ๊ายบายครับผมเย่ เย่อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์นะจ๊ะ เย่ เฮ้ยนั่น เฮ้ยเฮ้ย ใครให้นั่งฮะ เฮ้ยใครให้นั่ง อยู่ดีๆไปนั่งได้ไง ฮะไปนั่งได้ไงเฮ้ยจะ โหวิ่ง speed เหรอวิ่ง speed ไปไหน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 